มีพี่เลี้ยงคอยบอกว่าอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวน้ำตกภูเขาทองกันนะครับ
อย่าไปไหนอย่าไปทางโน้นอย่าไปทางนี้ พี่เลี้ยงหรือคนเลี้ยงหรือคนคอยดูแลนั่นน่ะนั่นคือตัวสติ
ไป ไปกันต่อ
แล้วเด็กอยู่กับที่ที่ก็คือ
หันมา bye bye กล้องหน่อย
สิ่งที่กำหนดขึ้น อย่างที่กล่าวอยู่นี่ก็คือกำเอาลมหายใจ
ไป
มาเป็นที่
ทักทาย shake hand หน่อยเย่
จิตใจยึดอยู่แต่ที่ลมหายใจนั่นแหละ
เย้
ตัวที่เข้ามาเตือนนี่คือตัวสติเราอยู่ตรงนี้นะอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
มาครับเราไปดูกันต่อเลยครับ นี่ครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็น
คือให้ความรู้สึกจดจ่ออยู่กับลมหายใจ
น้ำตก ที่ มีเจ้าแพะอยู่ด้วยนะครับ
ถ้าจดจ่ออยู่ได้ แม้ที่ที่ระยะ
ไหนดูแพะสิ โอ้แพะจริงๆด้วย
สั้นๆในเบื้องต้นหายหายใจเข้ากำหนดได้หายใจออกก็กำหนดได้เท่านั้นเนี่ย พอจิตนิ่งอยู่ได้เท่านั้นเนี่ยเราจะรู้สึกทันทีว่าโอ้ เรานี่ไม่เคยรู้เลยว่าลมหายใจเข้าเป็นยังไงลมหายใจออกเป็นยังไง
ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ส่วนของน้ำตกที่ไหลมาจากข้างบนอีกทีนะครับ
โอ้เป็นอย่างนี้เองเรานี่มีลมหายใจหรือเปล่า ไม่รู้เลยว่าลมหายใจเข้าหายใจออกเดินยังไง
น้ำเย็นดีนะเนี่ย
เข้าไปยังไงออกมายังไง อ่าบางคนก็อายุมากมายแล้วมาไม่จับได้ โอ้นี่เป็นวิธีที่จะจับ
เอาทองกันไหมครับ
พูดแต่เพียงง่ายๆไม่ใช่ว่าจะบรรยายโดยละเอียด
<laughs> เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันต่อเลยครับ
คือพอเริ่มต้นต้องตั้งใจที่ดี
สวัสดีเจ้าโบ้
ตั้งใจว่าเราจะปฏิบัติกรรมฐานข้อนี้
หมูสามชั้น
พยายามที่จะนั่งให้ ไปซ้าย
ไปครับ
มือขวา มือซ้าย เอาดูให้
ไปไปกันต่อเลยครับ
เราเรานั่งในอิริยาบถนั้นระลึก
โอ้ ไม่อยากเชื่อเลยนะครับเนี่ย
พร้อมที่จะ
จะมี จะมีคาเฟ่เล็กๆอยู่ตรงนี้ด้วยครับ
นี่ พิจารณานั่งในตัวเรานั่งสบาย
อันนี้ทุกคนต้องมาเที่ยวเองครับ ถึงจะได้ลิ้มรสความอร่อยของคาเฟ่นี้ รับรองว่าอร่อยแน่นอนครับ ไปเราไปกันต่อกัน
ลองปฏิบัติสอนของพระเจ้าพระอริยสงฆ์
อัดยัง <laughs> ลืมพัดลืมพัด ว้าว วิวสวยจังเลย ทุกคน เราไปกันต่อกัน โอ้
ตามลมหายใจ
โหทุกคนดูวิวนี่สิครับ
ให้ใจ
สวยมากเลย
อยู่ตรงนั้น เรื่องขึ้นไปก็ เรารู้ของเราเองไปตามลำดับ เมื่อเราทำให้จิตให้จิตจดจ่ออยู่กับลมหายใจได้แล้วก็จะรู้ไปเอง แต่ว่าบาลีท่านกำหนดไว้เลยท่านตรัสพระพุทธองค์ตรัสไว้ใน
สดชื่นจัง ว่างๆก็ไว้มาเที่ยวภูเขาทองกันนะครับ
อานาปานสติ
ไปเราไปกันต่อกัน
ในมหาสติปัฏฐานสูตร ให้ให้รู้ทีเดียวว่าเคลื่อน
เหนื่อยยัง
ก็ปวดขาแล้วค่ะ โอ้โหกล้ามเกือบขึ้นเลย ไปเราไปกันต่อ
เมื่อเราจับได้อย่างนั้นในเวลานั้นความเป็นพระพุทธเจ้า
เราก็เก็บวิวไปนะ
อย่างนี้เป็นต้นจะเกิดความรู้สึกขึ้นมา ว่าเป็นอย่างนั้น นี่ยกตัวอย่าง
ไหนไหม
ทำให้ดีเราจะรู้ว่าจิตของเราสงบได้ นี่ก็เป็นวิธีหนึ่ง
ทุกคน
ของการทำจิตให้สงบ
เรามาถึงข้างบนสักที
เพราะงั้นการทำจิตให้สงบนั้นต้องมีวิธีไม่ใช่นึกเอาเองได้
แต่ ข่าวร้าย ก็คือยังไม่บนสุดครับ
ต้องมีวิธีที่จะทำจิตจึงจะสงบ
วิวสวยเนาะ
ถ้าไม่มีวิธีแล้วเราก็จับ
งั้น เรารีบไปให้ถึงข้างบนกันเถอะครับ
ต้นสายปลายเหตุไม่ถูกเหมือนกันไม่รู้ว่าจะหมุนไปทางไหนทางไหน
อิจฉาทุกคนจังเลยที่ได้ไปเที่ยวกับผมโดยที่ไม่ต้องขึ้นบันไดเหนื่อยๆ แต่ว่าไปประเทศไทยก็สวยเหมือนกันนะครับ ดูวิวนี่สิครับ ถ้าคุณ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูอย่างอื่นด้วยนะครับ ไปงั้นเดี๋ยวเราไปทำบุญกันเลยดีกว่า
โมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ